เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่ในเกม Just Act Natural นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเนี่ย มาฟังกฎกติกาของการเล่นเกมนี้กันก่อนนะครับผม โดยเกมนี้เนี่ยจะมีหนึ่งคนที่ต้องคอยจับผิดผู้เล่น และคอยกำจัดผู้เล่นคนอื่น ไม่ให้ไปเก็บเพชรได้ และอีกฝั่งหนึ่งผู้เล่นต้องคอยวิ่งไปเก็บเพชรเพื่อเอาแต้ม แต่ในขณะที่วิ่งไปเก็บเพชรเนี่ยก็ต้องทำตัวเนียนให้เหมือน เอ็น พี ซี ด้วยนะ ไม่งั้นอีกฝ่ายเขาจะจับได้นั่นเอง
ฮะอุ้ยโอ้โหเปิดมาก็เป็นคนยิงเลยเหรอ เชี่ย
เนี่ยเธอเธอสวยอะเมื่อกี้ที่เคยสัมผัส
ไม่ได้แบบนี้โอเคอยู่นะ
เธอซื้อ
มองง่ายอยู่ ถ้าตั้งใจมอง
ที่ที่ ครับ ก็ผมผมทิ้งทิ้งรางวัลไว้ให้คุณแล้วนะคุณเดสตาร์
เอ้าเหี้ยไม่ทันมอง อีนี่ปะไม่ใช่
ง่ายชะมัดง่ายชะมัดยาก อะไรเนี่ย อาคุณป้องผมเตือนคุณเลย รุนเรื่องคุณอย่ามาทำมาทำแบบนี้
อืมเฮ้ย
ผมว่า
มันมีกับดักด้วยเหรอวะ
อะไรอะไรอะไรชั่วเพนกวินเฮ้ยทำไมมึงไม่รักแทนกูเพนกวินทำไม
เป็นกวิน
เพนกวินเชี่ยนี่ไอ้ซ่าดูไม่รักดี
การเดินใครมันแปลกๆบ้างไหมวะ
ก็นั่นไงคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
ไม่ใช่
อุ้ย ผมอุตส่าห์ทิ้งไอ้นี่ไว้อะผมอุตส่าห์ทิ้งแบบ flare ไว้อะเฮียตามเหยียบมา
กูมองแฟนไม่ทันด้วย
วายวายโดนโดนนี่ไปแล้วโดนดาวสมาร์ท เฮียคนน่ากลัว โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
้ย โอ้ย
ไอ้เฮียมันอยู่ไหนวะ
โอ้ ยโอ้
เฮ้ยไอ้เฮีย
ย
ไอ้เฮียมันอยู่ไหนกันวะ
ไอ้คน โอ้โหป้อมไม่ลอยนวลแล้วไอ้ป้อมว้า
ไอ้เฮีย
อุ้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้โหเฮีย ลบสิบแปด ไอ้เหี้ยพวกเฮ้ยพวกมึงไอ้เหี้ยมันมันเหมือนจะง่ายนะเว้ยด่านเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแต่แบบ เหี้ยมันยากมากจังวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยทำไมเป็นอันนั้นอ่ะทำไมเป็นอันนั้นสวยจังอ่ะ
ไหนกู
ไอ้ที่ที่แบบมึงมึงเป็นตัวยิงอ่ะ
เฮ้ย ดานเดสตาร์เหรอเดสตาร์เหรอ เฮีย เฮ้ย แด่
เฮ้ยเดี๋ยว กลัวกลัวกลัว
ไอ้หนู ยอมรับความ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่นา
ไอ้เชี่ยแก
อ๋อ
ไอ้เชี่ยและคุณเชี่ยและคุณ
เฮ้ยไอ้บีมอ่ะไอ้บีมไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เหรอ
มันคุยกับใครอยู่นะ
มึงมึงยัดหน้ามันเลยนะ
มีอะไร ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ขนมจีบตรงข้ามอะไรเรื่อง
เอาพี่
เอ่อตรงทางร้านแบบพวกแถวเออแถวท็อปเจริญอ่ะ
จ้า
แถวท็อปเจริญ
ยังไงล่ะโคตรเก่ง
เฮ้ยกูกูกูเหมือนแบบตัวตัวที่แบบหลุดมาจาก Street Fighter เลย
ขอละกันเอ้ยไอ้เหี้ยป้องไอ้สัตว์
อะไรวะ
ไม่เป็นไร เย็ด ว้ากูยังไม่ทันทำเหี้ยเลยเลยเดี๋ยว
เฮียเลยล่ะ รอเฮียเลยล่ะรอเฮีย
ทำไม ทำไมไอ้บีมันยิงโดนกูวะ
รอเฮียเลยล่ะ รอเฮียเลยล่ะโอ้โหโอ้โหช้ามึง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รู้อยู่แล้วฉันรู้อยู่แล้วแต่มันหักข้ามใจตัวเองไม่ได้
เหี้ยคนเดียวนะไอ้คนเดียวจังวะ อ้าวเพิ่งยิงพวกกูได้คะแนนลบไปแล้ว
มันกำลังกำลังไอ้เนี่ยมันถมถุยอยู่แล้วเว้ย โอ้โหเฮียไอ้แต่ดูมุมมันยืน
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
สะทุนชิบหาย
ไอ้สัส เวเซอร์
มันยิงโคตรเหี้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มึง
เฮียมันยิงได้โหดมากเลย
มึงยิงกลับไม่สนแต้มเมื่อกี้เมื่อกี้มึงรู้ป่ะถ้าไม่มีไอ้ป้องเลยมึงไม่ได้สักคะแนนเลยไอ้เหี้ย ไม่ยิงไม่เลือกหน้า
จะออกว่า
อุ้ยกูได้ยิงไอ้เหี้ยเฮ้ยด่านนี้ด้วย
ไม่กระจอกเกินเปลี่ยนเสื้อผ้าผมเอาระเบิดควันดีกว่าระเบิดควันมันเมตาเกินไอ้เหี้ย นี่ปะนี่คือเอเวอเรสคนเล่นเกมนี้เอเวอเรสเอเวอเรสเชียร์การการแบบว่าการขโมย การขโมยแบบมือหนานี่ไงล่ะเจ้าโง่
ป้องแม่งแย่งกูหมดเลยอ่ะ
เห็นไหม เฮียต่อยมันอุ๊ย เฮียดุนะดุนะ
<laughs> ใครถ่ายใจวะ
ดุนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งแย่งกันหมดเลยไอ้สัตว์
ไอ้ป้าคลองเตย ไม่เอ้ยฉิวได้โง่
เอ้ยกูไม่ได้เป็นคนเก็บทำไมมึงเก็บวะไอ้เหี้ยงงว่ะ
เฮียตายคู่ไอ้พีชีพีชี
ไอ้แซนไอ้สัตว์ไอ้หัวคุย
ยิงยิงอ้าวลอยนวล
เออ
เฮ้ยไอ้ยีเหมือนจะรู้ไอ้ยีเหมือนจะรู้ เย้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 
เนี่ย
หามุมหามุมหามุม
เฮ้ย
เสียแต้มโดยใช่เหตุไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ยี
ไหนวะ
อ้
นี่เหรอไม่ใช่
า
อยู่ไหนวะ เหี้ยนี่เหรอไอ้เหี้ย มันคือเหี้ยไหนวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โคตรเหี้ย มันหลบหลังต้นไม้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ตลอด
เหี้ย
เฮ้ยคุยกว่าจะยิงโดนไอ้สัตว์เสียไปกี่แต้ม
เราสาว
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโอ้ยอะไรเนี่ยยิ้ม ไม่คือแบบว่า เลียวดิอุ้ยกูกูน่ารักมากไอ้เหี้ยนี่กูใบ้เลย
เอากูได้ยิงอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ย โอ้ยตัดเปิดมาก็เอาเลย
มึงกาด เลยมึง เลยมึงกาดเลย ลอยนู ไม่ได้เพชรไม่เป็นไรลอยนู
โอ้โห
ลอยนูได้แล้วลอยนูได้แล้ว
แม่งสโมกเต็มเลยเฮีย
นินจาเรา
ไอ้เหี้ย
นินจาเราเดอะโรดโบนินจาเราเดอะโรดนินจาเราเดอะโรด
มันดูมันดูได้ป่าวว่า มัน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 ดูได้ป่าวว่าว่าไอ้มันอะไรวะเขาเรียกอะไรวะมันดูได้ป่าวว่าว่า
นินจาเราโอ้ยน่า
smoke มันจะ smoke ได้อีกเท่าไหร่
ซ้ายบนเนี่ย
ก็ได้ได้หมด
ดูได้
อ๋อตรงนี้
โอ้ยด่านนี้กูไม่ชอบเลยอ่ะ
อย่าแล้วเฮ้ยอีกอ่ะโอ้ยไอ้โอ้ยมึงก็รู้สิเบ้โอ้มันติดต้นไม้อ่ะโอ้ยแขนว่าชิ้นเนี่ย
ไอ้เหี้ย
นายพนักงานเสื้อนี้ดี
เชี่ยยากจัดเลยอ่ะ
อะไรไงโอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยอย่าโหยพี่โอ้ยที่นี่อย่าเสียงจัดอ่ะ
เจอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันปาสมอง
เฮ้ยโอ้ คุณแค่พูดของขวัญนะเปล่าไอ้เหี้ยผมพูดอะไรของคุณอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจำจำรูปลักษณ์ไม่ได้อ่ะ
ว้ายว้ายว้าย
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
อุ้ยใช่แค่โคตรคมไปสัส
กูจำรูปลักษณ์ไม่ได้อ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ่าไอ้ป้องชิวแล้ว
จำรูปลักษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งได้อ่ะมันมันแบบไปเก็บตรงนั้นน้ำฐานอ่ะเออ
ผู้หญิงด้วยไม่มีผู้หญิงด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้ป้องเป็นไอ้ป้องอะแบบแบบไอ้
อุ้ยอ่าลอยนวล
ไอ้เชี่ย
ป้องเลยไอ้ป้องก็เป็น
ลอยนวล
<laughs>
ป้องเป็นไอ้ป้องเลยอะ
โอ้กูยิงไปเท่าไหร่กูเล่นศูนย์แต้มแม่ง ไอ้เหี้ยเล่นอย่างยากเลยอ่ะ
คือแบบมึงยอมรับความจริงถึงแม้จะลืมไม่ได้
มึงก็เจอคำว่า smoke เยอะไปป่ะไอ้เหี้ยแม่งวาง
เฮ้ยใครอ่ะ
smoke พุ่มพุ่มพุ่มกันอ่ะกูให้กูเล่นทางไหนอ่ะไอ้เหี้ย
เอาลอยนวลลอยนวลไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเปิดมาตาแรกวอลสโมกสามอันพร้อมกันอะ
เป็นคนเหมือนกันครับ
กูเป็นคนธรรมดาที่ทักทายอะเหี้ย
มาใกล้บีม
เอาเหี้ยมันตัวคุยเนี่ย
ไอ้บีมเป็นไอ้บีมเป็น
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมันตัดเพชรหน้ากูไปวะ
ยอมรับความ จริงเหี้ยโคตรน่าโง่อะจริงป่ะ
โง่ใครดีใครได้ครับเยอะ
ไอ้สัส
ใช่ครับน้องสาว ใช่ครับ
กูสาปากคัน
เจ๋ วรีบหนีเลย
ไอ้เหี้ยมัน มันอยู่นิ่งเลยไอ้เหี้ยมันไม่บินไปที่อื่นอะไอ้สัส
ไปไปแคมป์เพชรไอ้เหี้ยไปกูไปหยิบอีกอันหนึ่งกัน
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงนี้หมดเลยไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
แคมป์เพชรเหรอ เชี่ยเฮ้ยไม่รู้เหรอ
ไอ้แซงกลัวเหมือนกันเว้ยไอ้เหี้ยมันแคมเพชรอ่ะ
ไม่รู้หรอก มันจะไม่รู้ได้ยังไง
ไอ้แซงดูกู
<laughs> ไอ้ยีนตาย
โอ้ยกระจอก
เออป้องเลยหลังไว้ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เดินไปหาดีมเลยเนี่ย
ยอมรับ แม้จะลืมไม่ได้
เฮ้ยสิบวิเอาไปเลยเพชรอ่ะ
ก้าวเฉย อย่า
สิบวิเอาไปเลย
โอ้ได้แล้ว
ไอ้แพนตาย
ไอ้เหี้ย นินจาลาวไอ้สัส
โอ้โหด่านเดิม
หนอไอชุดคาราเต้มันคือตัวนี้เนี่ยไอตัวเหี้ยนั่นก็ชุดคาราเต้ได้นี่หว่า เอเวอเรสเพลเยอร์
เอ้ยเฮียไอ้กูสายเป็นครูปีชาไอ้เฮีย โอ้โห
เอาหวยเอเวอเรสเพลเยอร์อ่ะเหี้ยเอเวอเรสเพลเยอร์ มันเป็นการขโมยแบบ
มีแค่บีม
อัน
อ้าวไม่เห็นซะด้วยไม่เห็นซะด้วยเฮ้ยเฮีย
ไม่เนียนกูไม่เนียนกูไม่เนียน
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาเรื่องว่ะ
เรียบร้อย
โอ้โหเหี้ย
พยายามแค่ไหนก็แซงผมไม่ได้หรอกพยายามไม่ได้แหละแซง เหี้ย
นิดเดียว